ละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่พาฉันไปเที่ยวทุกวัน จะเป็นยังไง ไปดู โอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ็มตื่นแล้วเหรอลูกปะวันนี้ไปอาบน้ำเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว โอเคค่ะคุณแม่ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้แม่จะพาไปเที่ยว ไปเลย อาบน้ำอุ่นๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศโคตรหนาวเลย ต้องไปสักแล้ว แต่งเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าก่อน ชุดนี้ เอากระเป๋าก่อน แม่คะ หนูแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอลูก มาหนูนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแป๊บนึง โอ้ย เสร็จแล้วไปแต่งเสื้อผ้ากัน เอาชุดไหนดี ชุดนี้ไหม ไม่เอาเอาชุดว่ายน้ำ ไม่เอา ชุดนี้แหละ โมเดล เอ็ม แม่แต่งตัวเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่พับ แม่เอาเงินก่อน ไปกัน ขึ้นรถเลยนะ เห็นไหมเสียงกระดิ่ง แม่รอตรงนี้แล้ว ดูซ้ายดูขวาด้วยนะ ใกล้ถึงแล้วเอ็ม เอ็มลูก ถึงแล้ว สวนสัตว์อยู่ เดี๋ยวแม่หาที่จอดรถก่อน อ้าว จอดตรงนี้แหละ อ้าว มานี่เลย มา ลงมา โอ้ย ไปกันเถอะ หมีเต็มเลย ไปเราไปขึ้นอันนี้กัน เอา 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 เอ็ม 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 ไปขึ้นอันใหม่กัน ไปขึ้นลูกเค้กเนาะ เดี๋ยวแม่อุ้ม ไป จะถึงแล้วเนี่ย เราก็จะ เอ็ม
ลูกไหนเนี่ย
เอ็ม ไป เราขึ้นกังหันลมกัน โอเค โอ้ย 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 เอ็ม เดี๋ยวแม่พากระโดดนะ มันจะไม่อันนี้เลยนะ ลง ว้าว ไอ้กระเป๋าปลิว เอ็มอยู่ไหนลูก เอ็ม เอ็ม ฮะ เอ็มมานี่ ไป ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องแม่พาฉันไปเที่ยวทุกวันนะคะ ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ